ของอบตขอเสียงปรบมือให้กับนายกของท่านหน่อยครับวันนี้ ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือในการที่เราจะได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มาตั้งใจว่าสองปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อย ชุดเนี่ย สองพันห้าร้อย ครอบครัวเนี่ยจะมอบให้พี่น้องประชาชนที่ยังมีความประสงค์อยากจะได้เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับตอนนี้นะครับแต่ว่า อาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยขอช่วยจำนวน สองพันห้าร้อย ก่อนนะครับตั้งถ้าหากว่าพี่น้องยัง ช่วยกันแบบนี้ทางท้องถิ่นช่วยกันแบบนี้ผมคิดว่าไม่ต้องถึงสองปีนะท่านปลัดจังหวัดผมคิดว่าปีเดียวครับจะทำให้หมดครับ สองพันห้าร้อย คน นะครับ นะอันนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องครับว่าอยากจะทำให้และวันนี้คุณแม่บรรเพ็ญใกล้ความจริงแล้วถ้าหากว่าท่านนายกช่วยมาสักครู่นี้บอกว่าเห็นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากจะพยายามหางบประมาณส่วนที่ไม่ได้ใช้หรือว่าไม่จำเป็นต่างๆทยอยซื้อให้กับพี่น้องประชาชนนะอันนี้ก็จะเป็นฝากท่านนายกนะครับที่ตั้งใจเผื่องบประมาณต่างๆปลายปีแล้วท่านปลัดอยู่ไหนท่านปลัด ปลัดอบต
อบต
ไปส่งนะก็ฝากทางท่านนายกว่าค่อยๆทำไปนะครับแล้วท่านจะเห็นว่าประโยชน์ได้กับประชาชนจริงๆเอานะครับขอเสียงพี่น้องชาวพันแสงครับในกรุณาปรบมือให้กับพันแสนพัน ได้อยู่นะแสนพันกับพันแสนก็เหมือนกันเหมือนกันไหมยายเหมือนไหมเห็นไหม ยายไม่บอกว่าเหมือนกันเลย เอานะครับวันนี้ก็ เอาขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านไหนพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านยกมือ นี่นะครับเดี๋ยวพวกเราช่วยกันเอาไปช่วยกันติดตั้งให้กับป้าๆนะนะนะครับจะได้ช่วยกันดูแลนะครับครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะไปอีกสามที่ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับบรรดาผู้ที่ใจบุญทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชุดสวยชุดสวย ที่ที่ขาดไปได้นะครับนายครับพระเทพวรมุนี
อ่า เอาอันนี้นะ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ
พระเทพวรมุนีท่านเจ้าคุณของเราเนี่ยได้มอบเงินให้ผมมาหนึ่งแสนบาทเอาสาธุพร้อมกันครับสาธุนะท่านให้มาซื้อให้กับพวกเราเนี่ยแหละส่วนหนึ่ง
สา แล้วก็มี
ช่วยกัน
เอส ซี จี
เอา เอส ซี จี นี่ก็เป็นบริษัทปูนนะครับให้เงินให้ตังมาให้ปูนมา เดี๋ยวท่านนายอำเภอที่นี่จะใช้ปูนในการปรับพื้นปรับอะไรต่างๆก็แจ้งท่านปลัดจังหวัดอ่ะเราจะได้จัดปูนมาให้นะครับก็จะดูแลบ้านไหนที่ไม่มีจะทำให้ใหม่นะครับเอาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ